ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ตรุษจีนเขาให้ใส่ชุดแดงแต่ถ้าหลงรัก บี เอ็ม ดับเบิลยู อย่างแรงต้องทำยังไงคะตรุษจีนปีนี้มีรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู สวยๆ ขับไปรับซองอังเปากันหรือยังคะ ตอนนี้ BMW Platino Motor เขามีรถผู้บริหาร ไมล์น้อยราคาดีพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BMW Platino Motor โชว์รูมและศูนย์บริการรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งเดียวในภาคตะวันตกสาขานครปฐมค่ะสำหรับตรุษจีนปีนี้นะคะ ใครที่มีแผนจะเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ไปทำบุญไหว้พระค่ะ ไว้วางใจให้ BMW Platino Motor สาขานครปฐมดูแลคุณในทุกการเดินทางนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะไนท์มาพร้อมกับ BMW Genius ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ทู
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะพี่ทูจะมาแนะนำนะคะ BMW X วัน ยี่สิบ ดี X-Line คันนี้ค่ะ คันนี้มีความพิเศษอย่างไรบ้างคะพี่ทู
ก็สำหรับ BMW X วัน ยี่สิบ ดี X-Line คันนี้นะครับ ความพิเศษของเขาเราเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะครับ
อื
ในส่วนของด้านหน้า
ม ค่ะ
คันนี้เขาเป็นเป็นตัวที่ แอล ซี ไอ ใหม่เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
มีการดีไซน์ในเรื่องของไฟหน้าใหม่ หน้ากระจังมีการปรับให้ใหญ่ขึ้นเพื่อเพิ่มในเรื่องของ
ค่ะ อื ม
performance ของตัวเครื่องยนต์
อื
และในเรื่องของ aerodynamic นะครับที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ
ม ค่ะ
บี เอ็มดับเบิลยู
อ๋อ
มาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของบริเวณกันชน
อ่า
คันนี้ X-Line สังเกตว่าจะมีการแบบดีไซน์เรียบๆนะครับ
ค่ะ ขึ้นมาใหม่ใช่ไหมค่ะ
ใช ครับผม แต่ก็จะยังคงเน้นความเป็น สปอร์ตสไตล์ฉบับขอืงบี
อ ม
เอ็มอยู่
ค่ะ
ไฟตัดหมอกครับ ก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอก แบบ แอล อี ดีที่ช่วยในเรื่องของทัศนวิสัยในการส่องสว่าง
อ่า อืม
ทำได้อย่างดีมากๆเลยครับผม
อืมช่วยทำให้เราขับรถได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายตัวรถกันบ้างนะคะ พี่ทูคะไม่ทราบว่าคันนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างคะ
นะครับสำหรับคันนี้อย่างที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่
โอ้โห
คันนี้มาพร้อมกับฟังก์ชัน Hand Free Access เพียงแค่เรามีกุญแจรถอยู่ใกล้ๆเนาะ
โห
บางทีเราถือของมา เราไม่สามารถใช้มือเปิดได้ เราก็สามารถใช้เท้าเพื่อเตะเปิดหรือปิดได้
อื ม โห
เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายมากๆเลยครับ
โห แค่ด้านท้ายก็เท่มากๆเลยค่ะทุกคน
ถูกต้องครับ แล้วอย่างอื่นนะครับ ในส่วนของไฟท้าย
ค่ะ
คันนี้ครับเป็น
อื
แบบรูปแบบใหม่เป็นไฟท้ายแบบ
ม
แอล อี ดี L shape นะครับ
อ๋อ
เพื่อให้ตัวรถดูมีมิติขนาดที่กว้างขึ้น
โห
นะครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นอีกด้วย
อ
ที่สำคัญ
ืม
ความเป็นสปอร์ตไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้เรามาพร้อมกับท่อไอเสียคู่
อ๋อ
นะครับ ซึ่งเป็นท่อไอเสียคู่ที่ใช้งานได้จริง ๆ ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ เมื่อเราเปิดฝาท้ายขึ้นมา
ค่ะ
หลาย ๆ คนอาจจะสงสัยว่า เอ็กซ์ วัน รถเล็กแค่นี้เองเก็บของได้เยอะไหม ผมต้องบอกอย่างนี้เลยครับ เก็บของได้เยอะมากๆครับ
อ
ขนาดความจุด้านสัมภาระด้านท้ายของเขานะครับ
ื ม ค่ะ
เขามีความจุถึง ห้าร้อยห้า ลิตรเลย
โอ
นะครับและที่สำคัญเมื่อเราพับเบาะราบลงไปนะครับ
้
เขาจะเพิ่มความจุได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ลิตรเลยทีเดียวครับผม
โหเยอะมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
งั้นอย่างนี้ไนท์ขอดูข้างในหน่อยได้ไหมคะว่าสามารถบรรจุหรือมีพื้นที่บรรจุของเนี่ยเยอะมากขนาดไหนคะ
ได้ครับผม
โอ้เราสามารถใช้เท้าสอดเข้าไปด้านใต้แบบนี้ได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับง่ายสะดวกมาก
ประตูก็เปิดอัตโนมัติให้เลย โอ้โหสะดวกจริงๆค่ะพี่ทู
ถูกต้องครับ ใช่ แบบนี้ครับ พื้นที่สัมภาระ
อ๋อ
กว้างใหญ่มากครับใส่สัมภาระใส่กล่องใส่ลังใส่กระเป๋าเดินทาง
โห อื ม
สบายครับ
และสำหรับตอนนี้นะคะ เราได้นั่งเข้ามาอยู่ในภายใน บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน X-Line คันนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความพิเศษของคันนี้กันดีกว่านะคะ
ครับ ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับสิ่งที่พิเศษเลยสำหรับ
ค่ะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน X-Line นะครับ ก็นี่ครับ เห็นชัดเจนครับ
อ
หน้าจือ
ม
มีขนาดใหญ่ขึ้นครับ สิบจุดสองห้า นิ้ว ที่สำคัญครับ หน้าจอเป็นทัชสกรีนแบบนี้ด้วยนะครับ
โอ้โห
แล้วตัวหน้าจอเองยังรองรับฟังก์ชันในเรื่องของ Apple CarPlay อีกด้วยครับ
ค่ะ
ซึ่ง Apple CarPlay ดียังไงเราต้องบอกว่าก็คือเราจะเอาแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ ซิงค์ขึ้นไปบนหน้าจอเลย
โอ้โห
อย่างเช่นในเรื่องของการเปิดเพลง
อ
ต่างๆนะครับเปิด map แผนที่
ืม
ซึ่งทำได้อย่างง่ายครับ ในตัวรถเองอ่ะจริงๆก็มี map แผนที่มาให้อยู่แล้วนะครับ
จริงเหรอคะ
ใช่ เพียงแต่แค่พอเรามี Apple CarPlay เข้ามาช่วยนะครับ เราก็สามารถหา Google Map นะครับ
อื
ผ่าน
ม
แอปพลิเคชัน อ่า ผ่านโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ส่งมาที่หน้าจอได้เลยทันที
โอ้โห ดีมากๆเลยค่ะ
ถูกครับ ที่สำคัญครับ เอ็กซ์ วัน คันนี้ยังมาพร้อมแอร์แบบ
ค่ะ
Dual Zone นั่นหมายถึงว่าเวลาเราเดินทางไปด้วยกัน
อืม
เราไม่ต้องมาทะเลาะกันแล้วครับว่าฉันหนาวนะ
ค่ะ
ฉันร้อนนะ
อืม
ปรับแยกกันไปเลยครับซ้ายขวา
อ๋อสามารถปรับแยกซ้ายขวาได้เลยใช่ไหมคะโอ้โหสะดวกมากเลยค่ะพี่ท
ถูกต้องครับผม ใชู่ ครับผม แล้วก็คันนี้ครับ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ แปด สปีด ที่ทำให้
อืม
อ่า ในการต่อเกียร์มีความเป็น
ค่ะ
smooth มากๆเลยครับผม
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน ยี่สิบ ดี X-Line คันนี้ค่ะ เท่สุดๆไปเลยใช่ไหมคะ และยังไม่พอนะคะ เพราะว่านะคะตอนนี้นะคะ เขามาพร้อมกับราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ บี เอส ไอ Warranty เหลือถึงปี สองพันยี่สิบหก กันเลยค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู สวยๆ นะคะ ในฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ Facebook Page แล้วก็ช่อง YouTube BMW Platino Motor ให้ด้วยค่ะ หรือว่าสามารถติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ใจเจียน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ